สวัสดีตอนเย็นที่ชุ่มฉ่ำครับทุกคนจากถนนสามสามนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสามนะครับหรือว่าทางหลวงแห่งเอเชียนะครับหมายเลขหนึ่ง Asian Highway Number One นะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับไปที่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้ก่อน เกาหลีใต้ก่อนนะครับไปเกาหลีเหนือขึ้นไปปักกิ่งนะครับ ไล่ลงมาจากจีนปักกิ่งลงมาถึงเวียดนาม เข้าพนมเปญนะครับ แล้วก็ร้อยกิโลเมตรข้างหน้านะครับด่านชายแดนไทยกัมพูชาตรงปอยเปต อรัญญประเทศกับปอยเปตนะครับ เรื่อยมานะครับ ถึงที่นี่กบินทร์บุรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรจากด่านชายแดน ไทยกัมพูชานะครับ บริเวณด่านพรมแดนบ้านคลองลึก กับปอยเปตประเทศกัมพูชา ทางหลวงแห่งเอเชียสายนี้นะครับ number one นะครับหมายเลขหนึ่ง ไปเรื่อยเลยนะครับเข้าสู่ประเทศไทยตอนกลาง สระบุรี บางปะอินอยุธยานะครับอ่างทองสิงห์บุรีไปเรื่อยนะครับชัยนาท จน ไปที่พม่านะครับ โผล่ไปที่โน่นเลย บังคลาเทศปากีสถานอินเดียนะครับ สมกับชื่อนะครับทางหลวงแห่งเอเชียนะครับหมายเลขหนึ่ง พูดถึงอินเดียนะครับวันนี้มีข่าวร้ายมากเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวอินเดีย และผู้โดยสารสัญชาติอื่นนะครับ บนเครื่องบิน ของสายการบินแอร์อินเดียนะครับวันนี้ ราวๆสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ทั่วทั่วโลกได้รับข่าวร้ายมากเลยนะครับ เครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียนะครับ บินออกจาก รัฐคุชราตนะครับ รัฐคุชราตนะครับของอินเดีย ปลายทางนะครับที่ลอนดอนประเทศประเทศอังกฤษนะครับ มีผู้โดยสารข้างบน รวมลูกเรือด้วยนะครับสองร้อยสี่สิบสอง คนนะครับ เครื่องบินบินขึ้นจากสนามบินของรัฐคุชราตนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับเครื่องบินตก แล้วก็ตกลงในที่กลางชุมชนด้วยเพราะเพราะว่าเครื่องบินเพิ่งจะขึ้นได้ไม่ถึงประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกอะไรบอมบอมสักอย่างจำไม่ได้นะครับตามภาษาข่าวนะครับซึ่ง ถ้าแปลเป็นไทยก็หมายถึงลูกไฟขนาดใหญ่แล้วครับ นึกภาพเราดูคลิป สมัยก่อนเนาะที่เขาบอม ฮิโรชิมากัน ประมาณนั้นนะครับแต่เป็นลูกลูกไฟเล็กๆนะครับขนาดเครื่องบินหนึ่งลำที่ตกลงสู่ชุมชนนะครับที่รัฐคุชราตประเทศอินเดียครับ เครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียนะครับจากรัฐคุชราตปลายทางลอนดอนนะครับ ปรากฏว่าเครื่องบินตกครับซึ่งเป็นรุ่น Dreamliner นะครับซึ่งรุ่นนี้ไม่เคยตกมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับ เป็นเครื่องบินใหม่ เริ่มใช้ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ เป็นรุ่น Dreamliner นะครับ ซึ่งมีประวัติที่ดีมากๆเลยในการบิน ของสายการบินต่างๆทั่วโลกนะครับ ก็แสดงความเสียใจนะครับกับประชาชนชาวอินเดียและสายการบินแอร์อินเดียนะครับรวมทั้งผู้โดยสารนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนอินเดียแล้วก็รองลงมาจะเป็นอังกฤษนะครับเพราะว่าปลายทาง จะไปลงที่ลอนดอนครับ สวัสดีช่วงเย็นอีกครั้งนะครับที่นี่ถนนสุวรรณศรนะครับหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสาม ช่วงกบินทร์บุรีนะครับข้างหน้าคือสาม สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ ซึ่งเป็นจุดตัดของถนนสามศูนย์สี่และสามสิบสามนะครับสามสิบสามก็คือเรากำลังมุ่งหน้าไปนี่นะครับร้อยกิโลเมตรข้างหน้าก็คือด่านชายแดนไทยกัมพูชานะครับตรงปอยเปตตรงอรัญญประเทศครับจังหวัดสระแก้ว ที่นี่กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับในอดีตก็เคยรวมกับเป็นพื้นที่เดียวกับจังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ถูกแยกออกไปนะครับ หรืออีกทีนะครับกบินทร์บุรีก็เคยเป็นจังหวัดมาก่อนอีกด้วยนะครับประมาณร้อยปีที่แล้วนะครับชื่อว่าจังหวัดกระบินบุรีนะครับมีรอเรือด้วยกระบินบุรีนะครับ เรามาเจอกันช่วงเย็นนะครับในบรรยากาศของความชุ่มฉ่ำแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งฝนที่ตกในช่วงนี้นะครับเป็นร่องมรสุมนะครับ ซึ่งความเดิมนะครับร่องมรสุมนี้นะครับ จะพาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออกแบบนี้นะครับกับภาคใต้ ฝั่งอันดามันนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบสองนะครับ เจ็ดถึงสิบสองมิถุนายนนะครับผม ก็ปลายๆว่าสิบสามด้วยนะครับ แต่ข่าวล่ามาเร็วนะครับ อิทธิพลของพายุวูติปนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาษาเวียดนามหรือจีนหรือทางไหนนะครับ พายุวูติปนะครับบริเวณ ใกล้เกาะไหหลำนะครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับเรา นะครับพายุไม่ได้พัดผ่านโดยตรงมาที่ประเทศไทยส่วนใดเลยนะครับเพียงแต่ว่า หางเลขนะครับ อิทธิพลของพายุวูติปนะครับจะมาโดนทางภาคอีสาน นะครับ แสดงว่าร่องมรสุมที่กำลังจะหมดไป สิบสอง สิบสาม นี้และ อิทธิพลของพายุวูติฟนะครับจากเกาะไหหลำ จะลงมาเจอกันที่ภาคอีสานครับ สวัสดียามเย็นอีกครั้งนะครับจากภาคตะวันออกประเทศไทยนะครับที่นี่ กบินทร์บุรีนะครับปราจีนบุรีภาคตะวันออกประเทศไทยครับในบรรยากาศช่วงเย็นของวันทำงานนะครับ ขึ้นเรื่องมาด้วยข่าวร้ายข่าวเศร้านะครับของชาวอินเดียนะครับเครื่องบินตก ของสายการบินแอร์อินเดียนะครับเป็นเครื่องบินรุ่น Dreamliner นะครับที่มีประวัติการบินที่ดีเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันครับขอบคุณครับ